มาดูมวยคู่ที่ 3 เป็นรองคู่เอกของรายการ เป็นคู่มวยต่างศึกต่างสาย เพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ พบกับกำปั้นทองสจ.เปี๊ยกอุทัย จะชกกันในพิกัด 112 ปอนด์ นักมวยมุมแดงเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ หรือว่าเพชรประภาพร ส.เดชพันธ์ นักชกวัย 17 ปีจากจังหวัดกาญจนบุรี สูง 174 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 54 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 80 ไฟต์ เป็นมวยเข่าประเภทเดินเสียบเดินแทงขวางหน้าดันแทง วงในแข็งแกร่งร่างกายดี ซ้อมที่ค่ายมวยส.เดชพันธ์ ผลงาน 3 ฟอร์มล่าสุด ชนะคะแนนสายเพชรก้องธรณีมวยไทย ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เสมอยอดบัวงามลักกี้บันเทิงที่เวทีมวยไทยช่อง7สี ไฟล่าสุดเสมอกับเดชพานุสพงษ์อมร ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย เมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมา พิกัด 111 ปอนด์ ส่วนคู่ชกมุมน้ำเงินกำปั้นทองสจ.เปี๊ยกอุทัย หรือว่ากำปั้นทองช.5 พยัคฆ์ นักชกวัย 19 ปีจากจังหวัดศรีสะเกษน้ำหนักปล่อยๆ 54 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้วกว่า 90 ไฟต์ เป็นมวยฝีมือมวยซ้ายประเภทเตะซ้ายต่อยซ้ายเตะพับเตะขา หมัดสวนศอกสวนอันตราย อาวุธหลากหลายเป็นมวยหลักเหลี่ยม IQ สมองมวยดี ผลงาน 3 ฟอร์มหลังแพ้คะแนนสกลพัฒน์โชติบางแสน ที่เวทีมวยกองทัพอากาศดอนเมือง ชนะคะแนนเพชรเอกเกียรติจำรูนที่เวทีมวยราชดำเนิน ไฟล่าสุดชนะคะแนนเบอร์ 1 สสลชีพที่จังหวัดอุทัยธานี เมื่อวันที่ 3 มกราคมที่ผ่านมา เป็นคู่มวยต่างศึกต่างสาย เพชรประภาพรเป็นรุ่นน้อง เป็นมวยเข่าประเภทวงในแข็งแกร่ง เดินเสียบเดินแทงช่วงหลังนี้ถือว่าสภาพร่างกายดีมาก ซ้อมที่ค่ายมวยส.เดชพันธ์ชกที่ช่อง7สีถือว่าเป็นเจ้าบ้านเจ้าถิ่น เป็นมวยเข่าล้วนๆเข่าในอาชีพก็ว่าได้ ในขณะที่กำปั้นทองสจ.เปี๊ยกอุทัยหรือว่ากำปั้นทองช.ห้ามพยัคฆ์ ข้ามศึกข้ามสายมาจากกลุ่มพลังใหม่ของคุณสมหมาย เป็นมวยฝีมือมวยซ้ายประเภทเตะซ้ายต่อยซ้าย อาวุธหลากหลายหลักเหลี่ยมฝีมือมวย IQ สมองมวยดี ไฟนี้เป็นการมาชกที่เวทีมวยช่อง7สีเป็นครั้งแรก มวยคู่นี้ก็ฝีมือกับเข่า ซ้ายกับขวา เป็นมวยที่มีดีกันคนละทรงคนละทาง ประเภทจังหวะฝีมือมวยซ้ายอาวุธหลากหลาย หลักเหลี่ยม IQ สมองมวยอยู่ที่กำปั้นทอง ประเภทสูงยาวเข่าดีเดินบทเดินเบียด เข่าในอาชีพก็ต้องอยู่ที่เพชรประภาพร คู่นี้ชอบไปที่มวยฝีมือ ชอบไปที่กำปั้นทองสจ.เปี๊ยกอุทัย ฝีมือต้นๆจะออกนำไปก่อน ทางมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้าย ดักเตะดักแทง ทีต่อทีดูเก่ากว่า กระดูกมวยการผ่านมวยก็ถือว่าดีกว่า ส่วนเพชรประภาพรต้องลุ้นท้ายๆ ต้องเดินเบียดเดินบทเข้าปล้ำในให้ได้ แต่เจอกับจอมเก๋าอย่างกำปั้นทองถือว่าเป็นงานยากสำหรับเพชรประภาพร ชอบไปที่กำปั้นทองสจเล็กเปียกอุทัยหรือว่าช.5 พยัคฆ์ ไฟนี้จะเอาชนะเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ไปได้ มาถึงมวยคู่ที่ 4 เป็นคู่เอกในรายการศึกมวยไทย7สี ยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ พบกับปีใหม่เอราวัณ จะชกกันในพิกัด 124 ปอนด์ มาดูที่นักมวยมุมแดงยอดกตัญญู นักชกวัย 19 ปีจากจังหวัดร้อยเอ็ด สูง 175 เซนติเมตร น้ำหนักปล่อยๆ 60 กิโลกรัม ชกมวยมาแล้ว 100 กว่าไฟต์ เป็นมวยฝีมืออาวุธครบเครื่อง เป็นมวยขวาประเภทเตะขวาต่อยขวาดักเตะดักแทง วงในมีปล้ำรัดมัดตี ในแข็งแกร่งประเภทฝีมือได้เข่าได้ เดินมวยได้ถอยมวยเป็น เป็นมวยฟอร์มสด ดีกรีแชมป์รุ่น 122 ปอนด์สนามมวยช่อง7สี ซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ สถิติ 3 ฟอร์มล่าสุด ชนะคะแนนมหาสมุทรแป๊ะมีนบุรีที่เวทีมวยช่อง7สี ชนะคะแนนฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์ที่เวทีมวยช่อง7สี ไฟล่าสุดชนะคะแนนเพชรสมานสสมานกาเมนที่จังหวัดบุรีรัมย์ เมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกเป็นนักมวยรุ่นพี่ ปีใหม่เอราวัณนักชกวัย 26 ปีจากจังหวัดสงขลา สูง 169 เซนติเมตร เป็นมวยฝีมือครบเครื่อง เป็นมวยขวาประเภทตั้งรับจับทาง ซ้ายหน้าออกได้แม่นหวังผล หมัดสวนศอกสวนอันตราย ในก็มีขวางแทงสู้อาวุธหลากหลาย มีนอกมีในธาตุมวยดี แข็งแกร่ง แข็งแรง เป็นมวยฝีมือดีเก๋าเกมกระดูกมวยการผ่านมวยดี ซ้อมที่ค่ายมวยเอราวัณจังหวัดยะลา ผลงาน 3 ฟอร์มล่าสุด แพ้คะแนนสิทธิชัยสอเดชพันธ์ที่เวทีมวยราชดำเนิน ชนะน็อกยก 3 เชอรี่ออูดอุดรที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อย ไฟล่าสุดชนะคะแนนปานเพชรสจเล็กเมืองนนท์ ที่เวทีมวยราชดำเนินเมื่อวันที่ 12 มกราคมที่ผ่านมา สำหรับมวยคู่นี้สดบทเก๋า ยอดกตัญญูได้หนุ่มได้สดฝีมือครบเครื่อง ดักเตะดักแทงเข่าในแข็งแกร่งร่างกายดีกำลังห้าวได้ใจ ซึ่งล่าสุดเอาชนะมวยจอมเก่ารุ่นพี่อย่างเพชรสมานสอสมานกาเมนมาได้ เป็นมวยประเภทเดินได้ฝีมือได้ อาวุธหลากหลาย ช่วงหลังถือว่าสภาพร่างกายดีมาก ซ้อมที่ค่ายมวยจิตเมืองนนท์ ข้อสังเกตสำหรับยอดกตัญญูชกที่เวทีมวยช่อง7สีจะชกดีมากเป็นพิเศษ ในขณะที่ปีใหม่ก็เป็นรุ่นพี่จอมเก่า วัย 26 ปีไฟนี้เป็นไฟแรกในรอบหลายปี ที่ได้กลับมาเวทีมวยช่อง7สี ปีใหม่เป็นมวยประเภทฝีมือครบเครื่อง เก๋าเกมกระดูกมวยการผ่านมวยดี ช่วงหลังสภาพร่างกายเริ่มดีขึ้น คู่นี้ฝีมือสดกับฝีมือเก๋า สดบทเก๋า จะชกกันในพิกัด 124 ปอนด์ คู่นี้ชอบไปที่มวยสดมวยหนุ่ม ชอบไปที่ยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ ช่วงหลังสภาพร่างกายดีมาก ฝีมือได้เข่าได้ เดินมวยได้ถอยมวยเป็น ช่วงนี้อยู่ในช่วงกำลังมั่นอกมั่นใจ รูปร่างดูได้ใหญ่ได้ลอยกว่า ไฟนี้ยอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ จะเบียดเอาชนะมวยรุ่นพี่ ปีใหม่เอราวัณไปได้ มาสรุปอีกครั้ง คู่ที่1ชอบไปที่รุ่งทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่าง ใหญ่กว่ายาวกว่ามีลุ้นนับน็อกได้ก่อน ต้น1 2 3ถือว่าอันตรายมาก แต่ต้องอย่าเร่งมากเกินไปไฟที่ผ่านมาพลาดตรงที่ เร่งเครื่องในช่วงต้นเยอะไปท้ายๆมีอาการยุบมีเหี่ยวให้เห็น หาก balance เรื่องกำลังรู้จักผ่อนหนักผ่อนเบาไฟนี้น่าจะดีขึ้น เพราะพื้นฐานเป็นมวยที่ร่างกายดีอยู่แล้ว ไฟนี้รุ่งทยานฟ้าสอยิ่งเจริญการช่าง จะเอาชนะนำโชคบุราณามวยไทยไปได้ คู่ที่2ชอบไปที่ยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัย เขาเจอเข่าแต่เหล็กแหลมดูว่ามีอาวุธเสริมหลากหลายกว่า ที่เด็ดคือศอกถือว่าอันตรายมาก ไฟนี้ยอดเหล็กแหลมจะเอาชนะยอดบัวงามลูกกระทรัก ผ่านเข้ารอบ8คนสุดท้ายไปได้ คู่ที่3ชอบไปที่กำปั้นทองสจ.เปี๊ยกอุทัย ซ้ายจัดจ้านซ้ายทั้งแถบ จังหวะฝีมือมวยสมองมวยความเป็นมวยดีกว่า ผ่านเบอร์ดีๆเบอร์ใหญ่ๆมาเยอะกว่า อาวุธทีต่อทีดูเก่ากว่า ไฟนี้กำปั้นทองสจ.เปี๊ยกอุทัยจะเบียดเฉือนเอาชนะ เพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่ไปได้ คู่ที่4เป็นคู่เอกของรายการ ชอบไปที่ยอดกตัญญู จิตเมืองนนท์ หนุ่มกว่าสดกว่ารูปร่างได้ใหญ่ได้ลอยกว่า เป็นมวยเดินได้ฝีมือได้ อยู่ในช่วงที่กำลังสดกำลังห้าวได้ใจ ไฟนี้จะเบียดเฉือนเอาชนะ รุ่นพี่อย่างปีใหม่เอราวัณไปได้ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการให้ข้อมูลนักมวย พร้อมทัศนวิจารณ์ฟันธงล่วงหน้าศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 2 มีนาคม 2568 คู่มวยที่ชอบอาจไม่ชนะขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่าง บทวิเคราะห์เป็นแค่แนวทาง สำหรับการชมการเชียร์มวย เอาไว้ประกอบการชมให้สนุกขึ้น หากคู่มวยมีการเปลี่ยนแปลงทางเราจะรีบนำมาเสนอ ให้แฟนมวยได้รับชมในโอกาสต่อไป ขอบคุณที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้า เรทไม้แรกศึกมวยไทย7สีในช่วงบ่ายวันศุกร์นี้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ